วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย บี พี เอส plus S Model ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ ประเภทโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ผู้บริหารสถานศึกษา นายประเสริฐสันทอง ผู้อำนวยการ นางสาวกัญจนาวงศ์ทิมารัตน์ รองผู้อำนวยการ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบหก คน โรงเรียนมีแนวพัฒนาการศึกษาตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เอส ซี Gen Z โดยนายชวลิตเจนเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาสถานศึกษาที่อยู่ในสังกัดสพมสุรินทร์ ให้พัฒนาผู้เรียนทุกคนในทุกมิติ ตามศักยภาพของสถานศึกษา โดยส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ช่วยส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ การมีส่วนร่วมและการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนและกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา และวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จึงได้ดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย บี พี เอส plus S Model ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อส่งเสริมให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพครูผ่านการทำงานเป็นทีมในกระบวนการ พี แอล ซี อย่างเป็นระบบ เพื่อร่วมกันพัฒนาบทเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมการเรียนการสอนที่สามารถนำไปใช้ขยายผลได้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การดำเนินงาน หนึ่ง การวางแผน ผู้บริหารคณะครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมวางแผนการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แอล เอส ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียนอย่างชัดเจน ผู้บริหารและบุคลากร ประชุมสร้างความเข้าใจกระบวนการ พี แอล ซี จัดอบรมครูเกี่ยวกับการเรียนการสอนเชิงรุก การใช้สื่อเทคโนโลยี เอ ไอ ในการจัดการเรียนการสอน ประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน สอง การปฏิบัติ โรงเรียนดำเนินงานตามแนวการพัฒนาการเรียนการสอน ตามแนวทางกระบวนการ พี แอล ซี ของครุสภา ร่วมกับ บี พี เอส Plus Model ของโรงเรียนในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ คือ B Best วิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้พัฒนาสู่ Best Practice ทุกคน P Participative Management การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม S. Sufficiency ความพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ Plus S Sustainable Development Goals คือเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก การเปิดชั้นเรียนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แอล เอส อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์สม่ำเสมอ ขั้นตอน พี แอล ซี แอล เอส ดังนี้ แต่งตั้งคณะทำงานสร้างทีม พี แอล ซี วิเคราะห์ปัญหาและเป้าหมายการเรียนรู้ วางแผนพัฒนาบทเรียน ออกแบบกิจกรรม Active Learning ร่วมกัน ทดลองสอน สะท้อนผลและปรับปรุง สรุปและขยายผล โดยผู้บริหารมีส่วนร่วม พี แอล ซี ในทุกกระบวนการทุกขั้นตอน สาม การตรวจสอบการนิเทศ โรงเรียนดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน จากผู้บริหารคณะทำงาน ตามแผนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ การประเมินและปรับปรุง นำผลที่ได้จากการนิเทศติดตามมาปรับปรุงพัฒนางานในแต่ละภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ครูมีทักษะในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี อย่างเป็นรูปธรรม ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แอล เอส ได้ร้อยละร้อย ผู้บริหารครูโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ในการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Show and Share แนวปฏิบัติที่ดีในการดำเนินงานกิจกรรม พี แอล ซี ในงานประชุมทางวิชาการ พี แอล ซี Symposium ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้และนวัตกรรมบทเรียนที่มีคุณภาพ ครูร้อยละร้อยได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ให้เป็น Model Teacher โครงการสร้างเครือข่ายพัฒนาสมรรถนะครู ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก โดยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูได้รับเกียรติบัตรครูสอนดี Smart Teacher สพมสุรินทร์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีครูได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสพมสุรินทร์ คือนางจิรัญญาเชิดรำ ในการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ มหาวิทยาลัยสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นสนใจเรียน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ดังนี้ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คะแนนสูงกว่าระดับประเทศคือภาษาไทย วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก คะแนนสูงกว่าระดับประเทศคือภาษาไทย วิชาสังคมศึกษา และสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกรายวิชา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จบการศึกษาร้อยละร้อย มีการส่งเสริมนักเรียนเรียนระบบพิเศษชั่วคราวทั้ง on hand ออนไลน์ ทำให้ผลการเรียนศูนย์รมสลดลง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสูงขึ้นทุกปี ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการที่เข้มแข็ง มีแนวทางพัฒนาครูผู้สอนที่ชัดเจน ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ครูบุคลากรมีความพร้อมให้ความร่วมมือ มีบรรยากาศของการทำงานเป็นทีม ที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ นักเรียนมีความกระตือรือร้นเรียนรู้อย่างมีความสุข ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ ผู้บริหารสนับสนุนเปิดโอกาส อำนวยความสะดวก เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในการส่งเสริมให้ครู เกิดความมั่นใจและมุ่งมั่นพัฒนา การทำงานร่วมกันของครู คือหัวใจสำคัญของการพัฒนา การประชุม พี แอล ซี แอล เอส ช่วยให้ครูมีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การได้รับการยอมรับ โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ของโรงเรียน สนับสนุนส่งเสริมบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มขึ้น สี่สิบหก คน โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และได้รับการยอมรับจากโรงเรียนในสพมสุรินทร์ สพมบุรีรัมย์ และสพมนครราชสีมา รวมทั้งโรงเรียนในเขตพื้นที่ใกล้เคียง ในการมาศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง การเผยแพร่รางวัลที่ได้รับ ผู้บริหารและครูโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ในการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Show and Share แนวปฏิบัติที่ดีในการดำเนินงานกิจกรรม พี แอล ซี ในงานประชุมทางวิชาการ พี แอล ซี Symposium ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอเบก Special ระดับ สาม ดาวได้แก่ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และด้านภาษาจีน ระดับ สอง ดาว ด้านทักษะกีฬาและสุขภาวะผู้เรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลประกวดสื่อสร้างสรรค์ Scout New Gen ปีที่ สอง จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่ สอง ภาษาจีน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สพมสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังมีรางวัลอื่น ๆ ที่แสดงถึงความรู้ความสามารถของนักเรียนโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์อีกมากมาย นี่คือความสำเร็จการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย BPS Plus Model ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ช่วยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเยาวชนที่ดีของชาติในอนาคตต่อไป